มาแล้ว ด่านที่เหมาะกับ Chucky ที่สุด
We'll see if good guys finish last.
ลองจากด่านเดโมนะ ไปไหนกันหมด โอเค เจอละ เฮ้ย นี่มันขาแมงมุมนี่หว่า ไล่ๆไปก่อน ไปเลย ไก่โคตร ไม่มีคนอื่นแล้วเหรอ ไม่มีฮะ เครื่องนี้แน่ อาจ้าเอ ตัวเอง ไปไหนจ๊ะ อ่ะย้อน
You're dead, you hear me?
หมับก็ให้
Dead.
ตีใครเนี่ย เอ้า ต่างคนต่างหลอน แจ๊ะ แจ๊ะ เอ้า พังไม้ไม่ได้วะ อ๋อ พลังยังไม่หมด เด๋อเลย เล่นโคตรมัน แนะนำให้ซื้อนะ ก่อนที่มันจะโดนเนิร์ฟนะ ไม่มีตังก็ซื้อแค่ตัวมันพอนะ อันนั้นกวักมือ ยังพุ่งไม่ช่ำเดี๋ยวก่อนเถอะ เดี๋ยวก่อน สีไปสาย มึงสีไปสาย นี่ ไม่ถึง โดนแน่ สุดแขน ตอนวิญญาณมันอุ้มมันมีแทงหลอกด้วยวะ ตัวมันโคตรน่ารักเลย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า นึกว่าจะเทรด ไม่มาจริงๆอะ เครื่องจะตกเฟสเอาเด้อ คงกล้ามาหรอก โซนซะขนาดนี้ <laughs> น่าจะฮิวกันอยู่ นั่นไงเสียงมันวิ่งมาแล้วนั่นน่ะ นั่นไง สวัสดีจ้าคนสวยแจ๊ แจ๊ หมับเขาให้ ไอ้นั่นตกเฟสแล้วนะ
That's it. Hide from the freaking doll.
ไอ้นี่หลอนละไอ้นี่หลอนละ โดนผมแน่นี่แหละ What What the fuck ปิงปิง ตกใจหมด นึกว่าเกมบั๊กอีกแล้ว นี่มี perk ม้าด้วย เอา
Something for you, pisshead.
เจ็บแล้วยังมาปาด
Let's go.
Let's go.
Guess who's coming for you? Quiet time.
ด่านนี้มันด่านของผมอะ เฮ้ย เอาอีกแล้วไม่โดนได้ไงวะ นี่ไม่หลงรอบนี้ไม่หลง เพิ่งพูดว่าไม่หลง
Amazing.
วิ่งไม่มองอีก ไอ้นี่ฟอร์มเซียน จะปาระเบิดแปดอะเด็ แก๊ก นั่นไง อยู่ห่างเป็นโยชน์ เอ้า อันนี้ตายแล้วนี่ ตายแล้วนะ ตกเฟสไปแล้วนะพนม เฮ้ย What วิ่งไม่เอาอะไรเลยนี่หว่าไม่มองอะไร ไอ้นั้นปล่อยตาย
Good times are coming.
เฮ้ยเดี๋ยวมันเจอหลุม เอ้า
I don't have time for this shit.
แนะนำรีบซื้อมาเล่น เล่นโคตรสนุกเลย เนี่ย พุ่งไกลมากอ่ะ
Die already.
โอ้ Bird Eye View <laughs> ชูนิ้วกลางด้วย โคตรอ้อนเลย ในหนังอ้อนยังไงในนี้ก็ทำออกมาได้อ้อนอย่างนั้น เก็บรายละเอียดดีป่ะ